เจ้าน่ะ มันนอกจากหน้าตาไม่ดีแล้วเนี่ยจิตใจของเจ้าเนี่ยยังต่ำ
ในเมื่อเจ้าว่าข้าหน้าตาไม่ดีและไอ้สองตัวหลังข้าล่ะฮะ ถ้าข้าหน้าตาไม่ดีไอ้สองตัวนี้ไม่สุดๆเลย
ท่าน ช่วยดูรูปลักษณ์ของเขาด้วย ออกจะตี หุ่นก็ดี
ตีตีตรงไหนวะเนี่ยทำไมไปเอาอกเอาใจมันนักหนาล่ะฮะเสียวสุดๆ
ข้ารู้จักออกกำลังกายไม่งั้นเนี่ยก็จะอ้วนเหมือนเจ้าแหละ
คนอ้วนมันเป็นยังไงมันไม่ดีตรง
เจ้า จะไม่มีทางแตะข้าแม้แต่ปลายผม
รู้ได้ไง ฉันไม่ไหวแล้ว เออมาเร็วจริง
ท่านน่ะ ไปแอบกินหอยนางรมมาใช่ไหม
เฮ้ย ฉันไม่กินอาหารทะเล ฉันเข็ดตั้งแต่กินปูแล้ว หักขัดขืนแล้วฉันปั้มจริงๆด้วย
ฉันไม่กลัวหรอกเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นลูกของเจ้าสำนัก
เหรอ
มีวิชาเยอะแยะมาอยู่
ทำไมไม่ยอมมัน
พ่ออยู่กับหนูนะ
เองนี่ไม่โตจริงลูกนะ
ต้องนั่งไหมท่านพ่อ
เฮ้ย เราพ่อลูกกันต่อลูกต่อลูก
ท่านพ่อ
เสียวเป็นไรบ้างลูก
ยังดีอยู่พ่อแต่มันอะหยาม
โอ้ ลูกพ่อ เพียงแค่ห่างพ่อไม่เท่าไรก็ถูกผู้ชายมาปั้มแล้วเองไม่เป็นลูกนะ ต้องให้ผู้หญิงรักไม่ใช่ปั้มเขา
ใช่
ก็อยู่กันไปเดี๋ยวมันก็รักกันเองแหละอาจารย์
ไม่มีวัน
ไม่ลูก พ่ออยู่นี่ลูกพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
ไหนวะ หนูจะไม่มีวันจากพ่อไปไหนเลย
ถ้าเองทำตัวอย่างนี้นะพ่อก็ไม่ไปไหนลูกเอ้ย ไม่ไปไหน
อย่าปล่อยให้หนูอยู่แบบอ้วนนะ
พ่อจะดูพ่อดูแลลูกพ่อดูแลลูก รู้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
รู้ไหมคะลูก
รู้ค่
ลองดูสิ จะผ่านมือลูกสาวข้าได้ไหม
จะเอาแบบเร็วๆหรือว่าช้าๆอาจารย์
ช้าๆเป็นท่าไป
ได้ งั้นข้าไม่ยั้งมือนะอาเสียวสุดๆ
ข้าก็จะไม่ยั้งมือเหมือนกัน
ถ้าข้าเข้าวงในได้แล้วก็เตรียมตัวร้องได้เลย อ้า
แค่ท่านี้นะ เองก็ตายแล้ว
มันจะตายยังไงล่ะอาจารย์
ก็นี่ไง ก็มาดิ ตอนนี้นะ
อืม
สมองเจ้าได้บุบแล้ว
เฮ้ย
ลูกสาวข้าเนี่ย ใช้หัวหินกระแทกหัวแก หัวแกบุบตาย
มันจะตายยังไงคนเรามันก็ต้องมีวิชาป้องกันของมันอาจารย์
จะแก้ยังไงวะ
ก็นี่ไง
อ่ะลองดู ปั๊บหัวโขกลูกปัง
มาแล้วมาแล้ว